ครับสวัสดีนะครับพบศิษยาภิบาลในวันอังคารที่ แปด สิงหาคมนะครับขออธิษฐานที่พระเจ้าจะเปิดตาเราเพื่อเราจะได้เห็นความจริง พระวจนะของพระเจ้าที่มาถึงพวกเราวันนี้ในสดุดีบทที่ เจ็ด นะครับเราไม่จำเป็นต้องเข้าใจทั้งหมดแต่เราอาจจะเข้าใจบางตอนบางข้อบางส่วน แล้วที่สะกิดใจที่โดนใจเรา และที่เราจะได้นำไปใช้นะครับหัวข้อวันนี้ผมตั้งว่าดาวิดกล่าวถึงเรื่องศัตรู ศัตรูนี้เนี่ย เห็นว่า ดาวิดได้พูดถึงก็คือเกี่ยวข้องกับ คูดคนเบนจามิน ซึ่งคนเบนจามินนั้นก็เป็น เผ่าของ เอ่อหนึ่งที่ ซาอูลเนี่ย เป็นกษัตริย์และมาจากเผ่าเบนจามินเป็นไปได้ว่าคนเบนจามิน นะ คนนี้นั้นได้ ใส่ร้าย กล่าวร้ายดาวิด ว่าจะยึด บัลลังก์นะของซาอูล เพราะจากคำ บรรยายที่ ดาวิดได้พูดถึงเหล่านี้เนี่ยเรามา ให้ข้อคิดทั้งหมด สี่ข้อคิดด้วยกันข้อคิดประการที่หนึ่งคือดาวิดอธิษฐาน เชื่อวางใจในพระยาเวห์ อยู่ในข้อที่หนึ่งและข้อที่สอง อะไรครับคือสิ่งที่ แสดงออกหรือคำพูดว่า ดาวิดวางใจก็อยู่ในข้อที่หนึ่งว่าข้าพระองค์ลี้ภัยในพระองค์ เพราะ ถ้าเราดูจากข้อที่หนึ่ง คนเหล่านี้ศัตรูนี้เนี่ยกำลังตามล่าดาวิดอยู่ นะ เหมือนอย่างสิงโตที่ตามล่า เราจะสังเกตดูว่าสิงห์นะครับ เปรียบเทียบก็คงเป็นสัตว์ที่มีอานุภาพมีกำลัง ดุร้ายที่สุดมนุษย์ไม่สามารถที่จะสู้สู้กับสิงห์ได้ เป็นภาพถึงบรรยายถึงความรู้สึกของดาวิดว่าท่านเองโดยลำพังไม่สามารถที่จะหลุดพ้นจาก มือ ของผู้ตามล่า เหล่านี้ แต่พระคัมภีร์ได้พูดว่า ดาวิดได้เข้าไปลี้ภัยในพระองค์ คำว่าลี้ภัยหมายถึงการพึ่งพิง แสดงหลบภัย นะครับเหมือนอย่างผู้ลี้ภัยที่เข้าไป พึ่งพิงอาศัยอยู่ประเทศเพื่อนข้างบ้าน เป็นความ รู้สึกแสดงออกถึงการเชื่อพึ่งวางใจ ในพระเจ้า เมื่อชีวิตของพวกเราตกอยู่ในสภาพที่ถูกตามล่า นะจาก อาจจะไม่ใช่มนุษย์ แต่จากปัญหาจากความทุกข์จากความลำบาก หรือ สิ่งหนึ่งสิ่งใด การตอบสนองที่ดีที่สุด นะครับนั่นก็คือการที่เราเองเข้าไป พึ่งพิง ขอความช่วยเหลือจากพระเจ้า ข้อคิดประการที่สองครับดาวิดยืนยันในความชอบธรรมของตน อยู่ในข้อที่สามกับข้อที่ห้า ก็ ดาวิดพูดบอกว่า ถ้ามีความผิดหรือพบความผิดเนี่ยเขายินดีที่จะทำไมครับ เขายินดีที่จะ รับโทษที่ตัวเองได้ทำนะ แต่ว่าท่านสามารถที่จะพิสูจน์บอกได้ต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้าว่าท่านเองบริสุทธิ์ท่านเองไม่ได้ทำผิดสิ่งใด นะ ข้อคิดประการที่สามครับดาวิดทูลขอพระยาเวห์พิพากษาศัตรูของท่านอยู่ในข้อที่หก กับถึงข้อที่แปด นะ ถึงข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงลุกขึ้น นะ ขอทรงตื่นขึ้น แล้ว ก็พูดถึงเรื่องของการพิพากษา เรา อันนั้นเป็นความรู้สึกของคนในพระคัมภีร์เดิม นะครับเมื่อเขาเองไม่ได้รับความยุติธรรม จากศัตรูของเขา เขาก็จะร้องขอ พระเจ้า เพื่อประทานความยุติธรรมให้กับเขาโดยพิพากษาลงโทษ นะศัตรูนะครับของเขา แต่ในพวกเราซึ่งเป็น เอ่ออยู่ในยุคของพระคุณในพันธสัญญาใหม่ เราคงไม่ได้อธิษฐานในลักษณะเช่นนี้ เพราะว่าพระเจ้าให้ความยุติธรรมเราอยู่แล้ว พระเยซูคริสต์สอนพวกเราว่า เมื่อศัตรูของเราหิวก็เอา ทำไมครับ อาหารให้เขารับประทานเมื่อเขากระหายน้ำก็ เอาน้ำให้เขาดื่ม และให้อธิษฐานเผื่อศัตรูของเราทำดีต่อศัตรูของเรา อันนั้นคือภาพที่พระคัมภีร์ได้บรรยายไว้ สำหรับพวกเราในยุคแห่งพันธสัญญาใหม่ เมื่อเรามีศัตรูหรือคนหนึ่งคนใด ทำร้ายเรา ทำให้เรารู้สึกเจ็บปวด หรือกล่าวโทษเรา ในสิ่งที่เราไม่ได้ทำ สิ่งที่เราเองควรจะทำในที่นี้นั่นคือเราเองจะต้อง อธิษฐานขอพระเจ้า ที่จะ ยกโทษให้กับเขาและ ขอให้เราที่จะประพฤติและปฏิบัติตัว ทำดีต่อเขา ข้อคิดสุดท้ายครับ ดาวิดกล่าวถึงพระยาเวห์ผู้พิพากษาที่ชอบธรรม นะอยู่ในข้อที่เก้าถึงข้อที่สิบหก ซึ่งบรรยายถึง พระเจ้า พระเจ้าผู้ชอบธรรมผู้พิพากษา ที่ชอบธรรมมีคำกล่าวถึงคำว่าชอบธรรมชอบธรรมชอบธรรมถึงสามครั้งด้วยกัน และ เป็นการพูดให้เห็น ถึงสิ่งที่ ดาวิดบรรยายถึงพระเจ้าของ เราที่เป็นผู้พิพากษา ก่อนหน้านี้ดาวิดนั้นบอกขอความยุติธรรม ขอการพิพากษาตกอยู่บนคนเหล่านั้นที่เป็นคู่อริหรือศัตรูของเขา แต่พระเยซูบอกให้เรายกโทษกับศัตรู นะครับทำดีต่อศัตรูของเรา แต่ไม่ใช่หมายถึงว่า เราจะแก้แค้นและ พระเจ้าจะเพิกเฉย ไม่ให้ความยุติธรรมพระเจ้าจะให้ความยุติธรรมกับพวกเราเพราะการแก้แค้น การตอบแทนไม่ใช่เป็นหน้าที่ของเรา ในที่นี้นั้น ดาวิดได้บรรยายถึง เราจะได้เห็นถึงว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้ช่วยคู่ นะครับผู้ชอบธรรม อยู่ในข้อที่สิบแล้วพระเจ้าจะทรงเป็นผู้ที่ลงโทษคนอธรรม อยู่ในข้อที่ยี่สิบข้อสิบเอ็ด ทั้งหมดเหล่านี้การพิพากษาของพระเจ้าหรือการตอบแทนของพระเจ้า เป็นการพิพากษาตอบแทนที่ ชอบธรรมและยุติธรรม พระเจ้าจะให้ความยุติธรรมกับพวกเรา ในทุกสิ่งที่เราเองถูกกระทำ หรือในสิ่งที่เราเอง นะครับ ได้รับขณะที่เราอาศัย อยู่ นะ ในโลกนี้ ดาวิดได้พูดสรุปสุดท้ายนะครับในข้อที่สิบเจ็ดผมอยากจะอ่านให้พวกเราฟังว่าข้าพเจ้าจะขอบคุณพระยาเวห์เนื่องด้วยความชอบธรรมของพระองค์ ข้าพเจ้าจะร้องเพลงสดุดีพระนามของพระยาเวห์ผู้สูงสุด คำพูดนี้เป็นคำพูดที่บรรยายถึงความ รู้สึก สำนึกถึง พระคุณความเชื่อและการวางใจ ของดาวิดที่มีต่อพระเจ้า ในเรื่องที่ท่านได้นำเสนอ ต่อพระองค์ เกี่ยวข้องกับศัตรูที่ท่าน ได้รับความทุกข์ หรือไม่ได้รับความยุติธรรม ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดที่จะอวยพรพวกเราทุกคน ขอพระคุณความรักของพระเจ้าอยู่กับเราและช่วยเราและนำเรา เราขอบคุณ ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า